สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ จิตวิทยารู้ใจคนจากท่าทาง เขียนโดย Kazuyuki Makimura ค่ะ แปลโดยมีนาอมตานนท์นะคะ จากสำนักพิมพ์สุขภาพใจค่ะเคยสงสัยหรือเคยเจอกับตัวเองบ้างไหมคะว่าเวลาที่เราคุยกับเพื่อนร่วมงานคนนี้ทีไรเนี่ยเขาถึงชอบเอามือบังปากเอามือแตะหน้าผากหรือจมูกเนี่ยอยู่เป็นระยะ หรือเวลาเข้าห้องประชุมด้วยกันเนี่ยทั้งที่ไม่เคยกำหนดเลยนะคะว่าคนนี้จะต้องนั่งตรงนี้หรือตรงนั้นนะคะแต่ทำไมบางคนเนี่ยถึงได้เลือกที่นั่งที่มันอยู่ตรงกลางห้องที่สุด หรือไม่ก็นั่งริมประตูบ้าง จนทำให้รู้สึกว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นที่นั่งประจำของคนคนนั้นไปค่ะอากัปกิริยาเหล่านี้นะคะเราไม่ค่อยได้สังเกตหรอกค่ะหรือไม่เราก็ปล่อยผ่านแบบไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ทราบไหมคะว่ามันเต็มไปด้วยความหมายค่ะการที่เราได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เข้าใจท่าทางที่ผู้คนรอบข้างเราเนี่ยเขาสื่อสารออกมาทั้งที่ตั้งใจหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้างช่วยได้แน่นอนค่ะมันช่วยให้เราปรับปรุงท่าทีของตัวเองนะคะเพื่อที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างเหมาะสมทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งช่วยให้งานเนี่ยมันสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ5ข้อหลักๆนะคะเป็น5ส่วนหลักที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาจะแบ่งชัดเลยว่าอากัปกิริยาที่เกิดขึ้นกับคนเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะเพื่อที่จะได้ตีความแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะอย่างแรกค่ะข้อแรกนะคะอ่านใจคนจากท่าทางที่เขาเผลอแสดงออกมาเช่นการนั่งเขย่าขาหมายถึงคนคนนั้นเนี่ยกำลังมีความกังวลอยู่นะคะมีความเครียดการเขย่าขาเนี่ยมันจะช่วยให้สารเซโรโทนินในร่างกายเนี่ยหลั่งออกมาก็เลยทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนคนที่ชอบหักนิ้วก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยนะคะหมายถึงคนที่มีความมั่นใจในพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งของร่างกายค่ะหรือก็กำลังอยู่ในภาวะผ่อนคลายนะคะรีแลกซ์สบายๆค่ะส่วนผู้ชายที่จับไมโครโฟนแล้วนิ้วก้อยเนี่ยนะคะกระดกขึ้นเนี่ยหมายถึงคนที่อยากจะโดดเด่นแล้วก็มีความหลงตัวเองค่ะข้อที่2นะคะอ่านใจจากวิธีพูดหรือคำพูดที่ติดปากจนเป็นเอกลักษณ์ของคนคนนั้นเช่นพวกที่อะไรนิดอะไรหน่อยนะคะก็ over action นะคะก็คือคนที่ชอบเรียกร้องความสนใจแสดงว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะการสร้างบุคลิกให้เป็นคนสนุกสนานก็เพื่อทำให้มีจุดยืนในสังคมค่ะส่วนคนที่พยักหน้าหงึกๆนะคะเวลาที่เราพูดคุยกับเขาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ หรือทนไม่ไหวแทบอยากจะบอกให้เราเนี่ยตัดบทจบๆไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบพูดสวนกลับมาเวลาที่คนอื่นพูดเนี่ยนะคะ แล้วก็สวนกลับมาว่าเอ๊ะหรือโนดเอ๊ะทำไมนิดนอดอื้ออะอื้ออะอย่างนี้เนี่ยนะคะ แสดงว่าเป็นคนที่มีนิสัยเอาแต่ใจค่ะ ข้อที่3นะคะ อ่านใจจากอากัปกริยาหรือการแสดงท่าทีที่ชัดเจนกว่าคำพูดค่ะ เช่น คนที่นั่งไขว่ห้างนะคะ แบบขาขวาทับขาซ้าย พวกนี้จะเป็นคนที่รอบคอบทำตามสามัญสำนึกมีโลกส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่นั่งไขว่ห้างแบบขาซ้ายทับขาขวา เป็นพวกที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ มีอิสระทางความคิดแล้วก็มองโลกในแง่ดี เป็นมิตรชอบเข้าสังคมแล้วก็กล้าแสดงออกค่ะ ข้อที่ 4 อ่านใจจากการแสดงออกทางสีหน้า และการสังเกตองค์ประกอบและก็การเคลื่อนไหวบนใบหน้านะคะ เช่น คนที่ชอบจื้อปากแบบ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ จะบ่งบอกถึงคนที่มีความขุ่นเคืองหรือไม่พอใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ 5 อ่านใจจากรูปแบบพฤติกรรมที่เคยสงสัยมาตลอดนะคะ เช่น คนที่ชอบเดินห้อยท้ายกลุ่มเนี่ยค่ะ เขาเดินกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ คนนี้ก็จะเดินปิดท้ายกลุ่มเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้เขาบอกว่ามีความเป็นผู้นำค่ะ ส่วนผู้ชายที่ชอบเดินทางขวาของผู้หญิงเนี่ยหมายถึงต้องการเป็นฝ่ายควบคุมค่ะ ข้อที่ 6อ่านใจจากงานอดิเรกและก็ความชอบส่วนตัวที่ต้องแอบพูดเบาๆนะคะ เช่น คนที่กินอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ ไม่ใช่คนง่ายๆ ไม่ยึดติดนะคะ เราจะเข้าใจกันว่าอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเป็นคนหัวดื้อค่ะ ส่วนคนที่จู่ๆเนี่ยอยากจะกินอะไรเผ็ดๆขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังมีความเครียดสะสมอยู่ในตัวเองค่ะทั้ง 6 หมวดนี้นะคะ ก็คือ 6 หมวดหลักๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดมากมายเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าครอบคลุมแล้วก็จุใจจริงๆค่ะ สำหรับการเป็นหนังสือที่จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยรู้เท่าทันคนรอบข้างค่ะ อ่านสนุกเหมือนได้เล่นเกม เหมือนได้อ่านนิยาย หรือเหมือนอ่านการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ